ขอให้เคารพเวลาของตัวเอง เห็นคุณค่าเวลาของตัวเอง และใช้มันไปกับสิ่งที่สำคัญ อย่าเอาเวลาอันมีค่าไปใช้กับสิ่งที่ไม่สร้างสรรค์ สิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดความดีงาม หรือเกิดความสุขความพอใจ ไม่ว่าจะต่อตัวเราหรือผู้อื่นก็ตาม นั่นคือเรื่องที่น่าเสียดาย เพราะเวลาของเรามีคุณค่า มันเป็นพลังงานที่มีอยู่กับเราตลอด ถ้าเราใช้มันอย่างสร้างสรรค์ ถูกที่ ถูกทาง ถูกคน มันจะเกิดสิ่งดีๆได้ แต่ถ้าเราไม่ได้เห็นคุณค่าของมัน ไม่ได้ควบคุมดูแลมัน แทนที่มันจะเป็นความสุข ก็อาจเกิดเป็นความทุกข์ในท้ายที่สุด ไม่สำคัญเลยว่าเราจะต้องใช้เวลาไปกับการจริงจัง ไปกับสิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้น สิ่งสำคัญคือเราใช้มันอย่างตระหนักรู้ ใช้มันอย่างรู้คุณค่า สร้างให้เกิดความดีงาม ความสุข ความพอใจ และท้ายที่สุดแล้ว ไม่ใช่แค่เราจะมีความสุข แต่ผู้อื่นก็อาจจะได้ผลลัพธ์ดีๆ จากการใช้เวลาอย่างมีคุณค่าของเราได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้น ถ้าในวันนี้เรายังยึดถืออะไรก็ตาม ที่ไม่ก่อให้เกิดคุณค่าใดๆ ขอให้ปล่อยมันไป และใช้เวลาของเราอย่างสร้างสรรค์ ไปกับสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่สำคัญ ผู้คนที่สำคัญกับเราจริงๆ